ตอนนี้คันแม่นผัวยางหาเป็นห้อยเนี่ยก็คือผัวคือเทียมชุมผัว
มันมี
รถใหม่นะนี่พี่น้อง รถใหม่มาแล้วไหนไหนขอชมได้ไหมข้างในอ่ะ
ได้ได้ได้
เอาเดี๋ยวแล้วน้อยก็จะถ่ายคลิปอยู่ไหมเนี่ย
รีวิวรถเหรอ
ไปรีวิวก่อนเพราะว่าไป โอ้โห สวย สวยนะ ข้างนอกอ่ะ
เข้าได้นะคะข้างข้าง
เข้าได้ได้ใช่ไหม
ได้
อุ้ยกว้างจังพี่เปา
นั่งได้นะมันนุ่มนะเธอ
ใช่ไหม
ใช่
สวัสดีค่ะ
ได้ค่ะ นี่นะ ข้างในมันจะเปิดสลูปได้ด้วย
ไหนอุ้ยกว้างจัง
จะ อันนี้คือ
อันนี้คือ
present sunroof นะคะปุ๊บ
อ๋อ โอเลิศ
เราสามารถแบบว่าขึ้นไปโบกมือหรือว่าขึ้นไปอ้วกข้างบนก็ได้นะคะ
อันอันก็คือนางสาวไทยนี่สิบอ
ใช่
อ๋อเลิศ
เบาะหลังก็กว้าง
อ๋อก็กวางแท้
นุ่มมาก เดี๋ยวดูจับดูดินุ่มนุ่ม
เออ ใช่ใช่ใช่
ตรงนี้ก็จะเป็นเบาะไฟฟ้าสามารถสูดได้
เหรอ เป็นตูดไหมเอออ๋อเป็นแบบอ๋อเป็นตูด
ตูดไปตูดมาได้ เบาะก็จะปรับแบบเอนอัตโนมัติได้อย่างงี้
อุ้ยดีจัง แล้วตรงนี้ล่ะ เหมือนกันไหมนี่
ไม่ได้อันนั้นมันไม่ใช่ไฟฟ้า
อ๋อ อันนี้ไม่ไฟฟ้าไฟ
มันไฟฟ้าอันเดียว
ไฟฟ้าแต่ข้องขับ
แบบคนขับพวงมาลัยก็ multifunction เขาเรียกว่าตัวนี้เป็นตัว 2012
อืม
เป็นตัวท็อปของรุ่นนี้ก็จะเป็นรุ่นนี้เขาจะเรียกว่ารุ่น Japan สไตล์ยุโรปเอ้ยสไตล์ญี่ปุ่น
อ๋อ
สไตล์ญี่ปุ่น เขาบอกว่ารถรุ่นเนี้ยน่ะนำเข้ามาตอนน้ำท่วม
เหรอ ส่วน
บ่แม่นน้ำเขอมาตอนอันตอนสมัยน้ำท่วมแล้วมันขายบ่ออกเอ้ยมันขายบ่ดี
อืม
พอมันมาเจอจะวิสภาวะวิกฤตขึ้นเศรษฐกิจบ่ดี ก็เลยมีอยู่บ่กี่โต เขาว่ามีมีมีเขาเรียกว่าหนึ่งในพันคันอ่ะหนึ่งในพันอ่ะ
อ๋อ
ว่ารุ่นนี้เป็นรุ่นพิเศษตัวเนี้ย เครื่องสองพัน
ต้องสอง
ไม่ถามว่าเปลืองน้ำมันมากไหมก็
เปลืองไหม
ไม่เปลืองนะ
เหรอ
เออ พี่ขับมาก็ฮอดอุบลอ่ะเธอเติมน้ำมันพันหนึ่งกับพอพอดีอ่ะอุบลอ่ะ
อ๋อ
ก็ถือว่าไม่เปลืองนะพันหนึ่งอ่ะอุบลนะ
แต่ว่ากว้างกว้างมากเลยเด้อนี่ ดูดิ
เออ
กว้างนะนี่
ว่าง
เรียวบอนิ่มนิ่มพร้อมพี่น้อง
เบาะข้างหลัง ข้างหลังเบาะนิ่มด้วย
บอนิ่มมาก
นิ่มคือแบบว่านิ่มมาก
เออ
นั่งสบายก็
ใช่
รีออด
เออ นี่ชมพู
เดี๋ยว
ขึ้น
สวัสดีค่
ขึ้นมาแล้วคือเป็นแบบว่าร
ค่
ะ
ถรถผู้
ะ
ช่องพี่ไป
บริหารแหม
แมน
เออเลิศเลิศเลิศ
เอ๊ะตรงนี้มีแอร์ด้วยนี่ ไม่ต้องแบบว่าใช่
แต่ว่าอ๋อเหรอ เออแอร์ด้านหลังก็มี
อันนี้เปิดได้ไหมนี่
เปิดได้เอาอันนี้ออกดิเออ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 เปิดตรงนี้เปะดึงออกมา
เห็นแต่พี่เปารีวิว ใช่ไหม
เฮ้ยนี่ไงแล้วก็มันจะเป็น
ใช่
อ๋อ
มันจะมีที่วางแก้วน้ำงี้
เนี่ย
ตรงนั้นก็เปิดทะลุหลังได้ นี่
อ๋อ
อ่าโทกระโปรงหลัง
อ๋อเลิศ เป็นกระเป็นกระโปรงหลัง
ส่วนว่าผู้ใดอยาก ผู้ใดซื้อทุเรียนมากก็สามารถอยากดมทุเรียนก็เปิดออกมากินให้มันเข้ามาก็ได้
ผัก ผัก ผักผัก
พักก่อน
เออ
ยังละเนี่ยเสื้อผ้า
ฮะล่ะ <laughs> อีอีห่าเอ้ยรถเจ้าของเริ่มหกแล้วป่ะนี่
แต่กว้างนะจริง
อืม
อะไรนะ
นั่นแหละคุณผู้ชม
เออกว้างอ่ะแต่ว่า
เราจะปิดอันนี้ปิดจะปิดจะปิดสลูปก่อน
อ๋อ ปิดปิดปิด
ปิดสลูป
เออ ปิดปิด
อ่าอ่าได้มา
จะต้องได้นั่งนะนี่สักวันนี่
ได้
เดี๋ยวสิมาหากใส่จักมือ
โอ้ยตายแรงหัก
อีหลีสิมาหากใส่ขั้นนี่แหละจักมือเดี๋ยวปิดแล้วบอกปิดแล้ว
แรงมากเลยปิดสลูป ปิดแล้ว เนี่ยถ้าเราจะชมวิวเราก็เปิด
อ๋อ แล้วเราก็เปิดอ๋อ
ตรงนี้หน้าต่างตรงนี้ออก แต่ถ้าจะปิดก็ปิดตรงนี้ได้ ปิดปั๊บแต่อันนี้มันจะปิดปิดด้วยมือตัวเองเลื่อนได้
อ๋อ อ๋อ
เออ
เนี่ย เดี๋ยวจะมาอ้วกสักวันจริง
ถามว่าคนถามอังเปาว่าทำไมไม่ซื้อรถใหม่
ๆ เพราะว่า
ราคาสี่แสนหกทำไมไม่ซื้อรถใหม่ พี่น้องคิดว่าถ้าข่อยซื้อรถคันใหม่ข่อยก็สิได้ขี่ซ้ำแบบวีออสยาริสถ้าเป็นมาสด้ากับมาสด้าสองหรือว่าถ้าเป็นนิสสันก็นิสสันอเมร่าอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ใช่ อืม
คือมันมันมันก็ได้อยู่ แต่ว่าปอบ่มักบ่มักแบบรถรถรถหรูๆแหมรถแบบแพงๆอะ
อ๋อแต่
เนี่ยถ้าซื้อใหม่ละ
มันโอเคเลยนะจริง
ถ้าลื้อซื้อใหม่ล้านไปปลายๆเลยนะ
ๆอืม
เกือบสองล้านแล้วนะใช่ตัวเนี้ย
ใช่ไหม
เกือบสองล้านเลยนะ
อ่าพี่น้อง
แล้วปีนี้มันปีปีสองพันสิบสองไงน้องปลาย คือมันก็โอเค
คือแบบข้างในอะใหม่
ถามว่าเครื่องดีไหมแน่น
ใหม่มากเลยแหละ
เครื่องดีขับดีนิ่มไม่ไม่ใช่ไม่มีปัญหาอะไร
ใช่ไหม
แล้วขับดีปกติทั่วไป
อืม
ใช้ดีอยู่คุ้มคุ้มราคาอยู่
บอ
ก็ใช้ดีอยู่ อืม
เป็น feel แบบ อันนี้คือน้ำพักน้ำแรงพี่เปาล้วนๆอ๋อ
ใช่ แต่ว่าแอบยืมซอลามาดามาดาวอยู่ยังไม่คืนเลย
เออ
น้ำพักน้ำแรงกูครับ
คุณอะ
ให้เครดิตอีฮากูให้เครดิตอยู่
อีหลี ให้เครดิตกูก่อนอย่าเฝ้า
ให้เครดิต
นี่จะ สิมาหักจักเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขั้นนี้ต้องมาได้เจิม
เครดิตต่ออยู่
เออ
ถ้าเด็กคืนต่ออยู่เงินดาวก็ได้
หรอ
ใช่ ยืมพี่ล้ามา
อ๋อนี่ นี่ใช่ไหมนี่
สามแสนห้า
โอเลิศ
ไม่เป็นไรพี่คิดดอก
ดอก
ร้อยละยี่สิบ
โอเลอ
ดอกละร้อยละยี่สิบ
เออดอกดอกร้อยยี่สิบ
คุณตำรวจ <laughs> ตำรวจเอาน้อง
มันจะไปไหนแล้วมันจะมีคนขโมยมันคอยดูนะเอาจริง ๆ
ไปเอามาไป
บ่ขโมยดอก
ใช่
เตี้ยนั่นน่ะ
มันไม่ขโมยหรอกแต่ว่า
ขามันเหียนเหียนนึงนั่นน่ะ
คือบอกใส่กูนี่แหละจู
ยังเกาะ
มังขาเนียนเหียนเองวะนะ
ขามันเหียนเหียน ขาเหียนเหียน
ก็อีหลีหันละ
อันนี้คือว่าหมาหรือว่าอะไรอะ
ไม่ว่าหมา แต่ว่าถ้าถ้ารถเหยียบเนี่ยคือแป๊กเลยเนี่ยอืม
โอ้ยแต่คนยางเหยียบกับตาย มันตัวน้อย
เหมือนพี่ร้านแหละเข้ากันอยู่
อยากได้อะ จริง ๆ
เป็น
หมาบางแก้ว
สวยว่ะ สวยนะ ทรงทรงมันอันนั้นดีเนาะ
หอนสีดำ
ค่ะพี่น้องเขากำลังจะไปเต็นท์นะคะ ตอนนี้ เต็นท์อยู่ไหนอะ อีนี่ โอ้ยชอบพ่อนี่ไง เต็นท์อยู่นี่ นี่พี่น้องเต็นท์อยู่เนี่ยอ๋อปวดฉี่มากเลยฮึเหม็นอหยังวะเหม็นเหม็นก็ขี่ม้านี่เหรอพี่น้องตอนนี้เราก็เต้ยลาเสร็จแล้วนะคะ ไม่ได้ถ่ายต่อเลยอะ ตั้งแต่หัวค่ำนี่ก็คือบรรยากาศเต้ยลาเสร็จ ครูเอคือตื่นยังเนี่ย แม่ตื่นยัง โอ้โห แม่แบบหน้าแบบชุ่มมาก เอาดีๆ นี่พี่แก้ม เอาพี่แก้ม อ๋อเอามาหลั่นล่างหนาเร็วแท้
เรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วก็จะไปอาบน้ำตัวนั่ง
โอ้ยเร็วให้เออส่วนก็เร็วแท้เอาเวลาซ้ายไปล่าง เออเสร็จ
ก็ลงมากับเช็ดเลย
เสร็จเลยบ่เออเลิศค่ะยังล่ะ
บ๊ายบายค่ะ
บอบอมันจม
อาจจะได้บอกเพื่อนอะไรแบบนี้
เอาว้าชินจังอะไรอะ ชินจังไม่ชินจังนิสัยไม่ดีเลยเออาเออาว่าพื้นตลอด นี่งงมาก
ว่าพื้นอะไรสปีกฟอร์หรอ
อะไร speak for โอเลย
สปีกฟอร์ก็ว่าพื้นนั่นแหละ
นี่ กระทะซ้ำนี่แหละ เพราะว่าไม่นั้นไง ไปเลยไหมอะ
ไปเลยนั่นแหละ
ใช่หลายอีจวงโอ้ยยี่เสนี่ไปไปเลยตัวเนาะ
กำลังตอนนี้เรากำลังจะไปที่พัก
มันขายได้ไปเยอะ
เป็นไร
ฮะ
มือเป็นไร
อ๋อใช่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 นี่ไง โอ้ยก็ ก็ โอ้ย จังก็ยูทูบเบอร์เนาะตตอนนี้น่ะ ใช่ไหมเนี่ยยูทูบเบอร์หน้าใหม่บอก
กูไปเอาไม้หน่อยตอนนี้ไม่ให้กูในตัว
หล่อมากจริง
ยังมาตัว
กูว่าไปซื้ออันนั้นเตี๋ย
ป้าชม สวัสดีครับ
ๆมีช่องใช่ไหมเนี่ย
มันใส่น้ำมาได้แท้เลย
มีอุ้ยทำไมผอมจังเลยนะ
ได้ร่างไงเหรอ
จริง หล่อขึ้นนะจริงๆไม่ได้เจอกันหลายวัน ไม่ได้จกตานี่พูดจริง ๆ จริงจังหล่อขึ้น
อ๋อว่าตัดผมหรือเปล่า
เอาเลย
ตัดผมใหม่แล้วก็โกนหนวด
ชินจังเนี่ยเป็นแฟนนี่
ไม่ไม่ใช่ ไม่ใช่ ใครอะไร
โอ๊ยพักก่อนเนาะเอ็นซีไปพักใส่เนี่ย
ไปยโสนั่นแหละ
ไปไปยโสได้บอก
แมน
ไปกับใครเนี่ย อ๋อ
เพราะว่าแบงค์น่ะน่าเสียดาย
ไปแล้วไม่ไหว
ทำเฉยๆโอเคบ๊ายบาย
เมาด้วยนะ
โอ๊ย
แล้วสู่กันฟังนะ
บอกจะผืนคนศูนย์
เออไปกับใครน่ะ ไปสองคนเหรอ โชคดียินดีด้วยนะ เออ ยินดีด้วย
ตอนนี้เราก็อยู่ที่ร้าน ร้านข้าว ต้ม ร้านข้าวต้ม ร้านร้านก๋วยจั๊บ เมืองทองอะไรนี่แหละ อยู่อุบลคนเยอะ มาก มาแล้วก๋วยจั๊บมาแล้ว นนท์ชอบ
แอนนะแอนหล่อนพลาดมากจริงๆขออนุญาตเลี้ยงอาหารเช้านะคะ
น้ำใสนะนี่
ขอพี่กลับหน่อยจะไปจ่ายตังค์ให้
โอ้โหขอบคุณค่ะ
ขอบคุณพี่มิวนะ มันมันอยู่อะไรอ่ะหน้าโรงเรียนอะไรอ่ะ
หน้าโรงเรียนเตรียม เตรียมอะไรสักอย่างนี่แหละคือตอนเนี้ย อิ่มแล้ว อิ่มแล้วได้พี่น้อง แต่ว่าพี่ละไม่อิ่ม ไม่อิ่มเหรอพี่ละ
นี่
รีบสั่งอีก
ไทยอีกนิดนึง
ตอนนี้เราก็ถึงห้องพักเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็อาบน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้วพักสี่คน พี่ละ อาบน้ำแล้ว
แล้ว
ไปก็อาบแล้ว พี่เอ๋นอนข้างบนกับปายแล้วก็โปเต้อยู่ข้างล่าง โอ้โหโปเต้ไม่สุภาพมากหรอก
เธอถ่ายตอนที่แบบว่า ฉันไม่พร้อมเลย
โปเต้ไปอาบน้ำนะเอาจริงๆ
ลองพี่อ่ะ
เออ นี่ก็ นี่แหละค่ะพี่น้อง ก็ชีวิตหลังเตยลาเสร็จก็จะประมาณนี้ กินข้าวหาหมองพัก แล้วก็อาบน้ำนอนค่ะ ฝากฝากติดตามช่องนี่แหละ ช่องน้องปายลำเพลิน OFFiCIAL ด้วยนะคะ ไม่ไม่ได้ลงคลิปนานมาก มีแต่ไลฟ์สด อย่าเพิ่งลืมนะ อย่าเพิ่งลืมกันนะ